สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าในเมืองกรอซนีประเทศรัสเซียนั้น เกิดเหตุไฟลุกไหม้สถานีจ่ายแก๊สในกรอซนีหลังจากนั้นไม่นานครับ ก็เกิดการระเบิดอย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ได้เข้าไปประจำการในพื้นที่ และได้พยายามที่จะควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้ ตามการรายงานเบื้องต้นได้ระบุว่าเจ้าหน้าที่ของรัสเซียกำลังมีการสอบสวนครับว่าสาเหตุที่ทำให้ไฟลุกไหม้สถานีจ่ายแก๊สในกรอซนีนั้นเกิดจากอะไร ตามคลิปภาพที่แหล่งข่าวในท้องถิ่นของรัสเซียบาซ่าได้นำเสนอจะสังเกตเห็นได้ว่าก่อนที่จะเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงนั้น มีกลุ่มควันสีดำสีเทาพวยพุ่งขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว และในระหว่างที่ชาวบ้านกำลังเดินผ่านไปผ่านมานั้น ก็เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของรัสเซียได้เข้าทำการควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้จากการระเบิดภายในสถานีจ่ายแก๊สได้แล้วครับ เมืองกรอซนีนั้นอยู่ในพื้นที่ติดกับทะเลแคสเปียนครับ พื้นที่ทางทิศใต้ของรัสเซีย เมืองกรอซนีเป็นเมืองหลวงของชาวเชชเนีย หรือที่เรียกกันว่าเชเชนครับ ในด้านการทหารนั้น กองกำลังเชเชนในเชชเนียที่นำโดยรัมซานคาดิรอฟ ได้ถูกส่งไปในพื้นที่การสู้รบในยูเครน ในช่วงต้นๆ จากการที่กองทัพรัสเซียยกกำลังพลรุกรานยูเครนนั้น กองพันอักมัตของรามซานคาดิรอฟ ก็ได้ร่วมเดินทัพไปกับกองทัพรัสเซียครับ แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่ากองพันอักมัตของรามซานคาดิรอฟนั้นทำหน้าที่เป็นหน่วยระวังหลังครับ ทหารรัสเซียจะประจำการอยู่แถวหน้าคือแถวที่หนึ่ง ส่วนกองพันรามซานคาดิรอฟนั้นเป็นหน่วยระวังหลัง